The One Thing ผมเลิกทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะหน้านี้คุณเคยรู้สึกไหมว่า วันหนึ่งผ่านไป แต่ดูเหมือนว่าเราไม่ได้ทำอะไรสำเร็จเลยสักอย่าง ทั้งๆที่เราวุ่นวายทั้งวัน แต่กลับไม่มีความก้าวหน้าที่จับต้องได้ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี วันนี้ผมจะแบ่งปันการค้นพบที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเมื่อผมเจอกับหนังสือ The One Thing ของ Gary Keller ลองนึกภาพชีวิตคุณเป็นเหมือนกับการจุดเทียนหลาย ๆ เล่มพร้อมกัน แสงจากเทียนแต่ละเล่มอาจสว่างเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าคุณรวมไส้เทียนทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว มันจะให้แสงที่สว่างจ้า ร้อนแรง และมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างรอบตัวคุณ นั่นคือพลังของการโฟกัส การประสบความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับการทำทุกสิ่ง แต่เกี่ยวกับการทำหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุด หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือคำถามระดับสุดยอด ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล สิ่งเดียวที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้ ที่จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น หรือไม่จำเป็นอีกต่อไป คืออะไรลองคิดดู ในแต่ละวันมีสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณทำมันให้สำเร็จ จะส่งผลกระทบมากกว่าสิ่งอื่น ๆ ทั้งหมดรวมกัน นั่นคือ one thing ของคุณ จริง ๆ แล้วกฎของจักรวาลก็สอดคล้องกับแนวคิดนี้อย่างน่าทึ่ง พลังงานจะไหลไปตามจุดที่เรามุ่งความสนใจ และเมื่อเราโฟกัสอย่างเข้มข้นที่เป้าหมายเดียว พลังแรงดึงดูดจะนำสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต แต่ทำไมเราถึงมักทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่ากำลังก้าวหน้า แต่ความจริงแล้ว มันเป็นเพียงภาพลวงตาของความก้าวหน้า multitasking ไม่ได้ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่กลับทำให้ประสิทธิภาพลดลงถึง 28%ลองนึกถึงแสงอาทิตย์ เมื่อกระจายออกมันให้ความอบอุ่น แต่เมื่อรวมศูนย์ผ่านแว่นขยาย มันสามารถจุดไฟได้ ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อผมเริ่มใช้แนวคิด The One Thing ผมเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน ผมถามตัวเองทุกเช้าว่า สิ่งเดียวที่ฉันต้องทำวันนี้ ที่จะทำให้วันนี้ประสบความสำเร็จคืออะไร และในแต่ละโปรเจกต์ ผมถามตัวเองว่า สิ่งเดียวที่ฉันควรโฟกัสเพื่อให้โปรเจกต์นี้ก้าวหน้าที่สุดคืออะไร ผลลัพธ์ที่ได้ ชัดเจนมาก งานสำคัญเสร็จเร็วขึ้น คุณภาพดีขึ้น และที่สำคัญความรู้สึกหนักอึ้งในจิตใจหายไป เคล็ดลับสำคัญในการเริ่มต้นใช้ The One Thing ประการแรก บล็อกเวลา จัดสรรช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวัน 4 ชั่วโมง เพื่อทำสิ่งสำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว ประการที่ 2 กำจัดการรบกวน ปิดการแจ้งเตือน ตั้งโทรศัพท์เป็นโหมดห้ามรบกวน ประการที่ 3 เลือกว่าใช่อย่างเฉพาะเจาะจง เพราะทุกครั้งที่คุณพูด ใช่กับอะไรบางอย่าง คุณกำลังพูดไม่กับอีกหลายสิ่ง และประการสุดท้ายทำซ้ำจนเป็นนิสัย ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 66 วัน เพื่อสร้างนิสัยใหม่ เมื่อคุณแน่วแน่กับการทำสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด คุณไม่เพียงแต่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่จิตใจคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะรู้สึกถึงสมดุลและความสงบที่มาพร้อมกับความชัดเจนในเป้าหมาย ความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนสิ่งที่คุณทำ แต่วัดจากคุณภาพของสิ่งสำคัญที่คุณเลือกทำ คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในบางเรื่องเท่านั้น พวกเขาไม่ได้เก่งไปหมดทุกเรื่อง แต่พวกเขาโฟกัสและเป็นเลิศในสิ่งที่สำคัญที่สุด ลองคิดดู ถ้าคุณมีเวลา 1,000 ชั่วโมงในการฝึกฝนอะไรบางอย่าง คุณจะเลือกฝึก 10 ทักษะ ทักษะละ 100 ชั่วโมง หรือจะฝึก 1 ทักษะเป็นเวลา 1,000 ชั่วโมง ผลลัพธ์จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณนำไปคิดต่อ ถ้าคุณมีเวลาโฟกัสกับสิ่งเดียวในชีวิตในตอนนี้ สิ่งนั้นคืออะไร และอะไรกำลังขัดขวางคุณจากการทุ่มเทให้กับมัน 100%ลองหยุดคิดสักครู่ และถามตัวเองด้วยความจริงใจ คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตคุณ และจำไว้ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำทุกอย่าง แต่เกิดจากการทำหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างต่อเนื่อง วันแล้ววันเล่า one thing at a time, one day at a time.